สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็มาถอนเงินกันอีกแล้วนะคะ เงินที่ขายสินค้าโดยที่ไม่ต้องสต็อกสินค้าสักชิ้นหนึ่งจากบริษัท Droprich Group นะคะ อาทิตย์นี้ ดูนะคะ ได้ไปทั้งหมด สองหมื่น สามพัน สองร้อยสามสิบห้า บาทนะคะ มาถอนกันเลยค่ะ นี่นะคะทุกคน เงินที่ถอนได้ยอดเงินคงเหลือ แล้วก็วันนี้เงินเข้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เหลือหมื่นเก้านะคะ เพราะว่าเมื่อตอนเช้า กดไปก่อนหน้านี้แล้ว หนึ่งหมื่นเก้าพันบาท ถอนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ